สวัสดีครับผมบ่าวภูไทพากินพาเที่ยวนะครับผม มาครับพี่น้องครับผมมาเฮามาหาบอนด่างกันครับผมเบิ้งพี่น้องปลาเฮาปลาบอนของพี่น้อง แต่ว่าน้ำมันลึกครับผมนี่เฮายังบ่สามารถที่จะข้ามไปได้นะครับผมเนาะ ที่จะที่จะไปหาได้นะครับผมเนาะ โอเคครับผมเฮาสิหาตามฟังนะครับผมเนาะ เพราะว่าเฮาสิเฮาไปข้างในมีไดนะครับผม มาครับผมเฮาก็มาหากันครับผมนี่ โอ้มากับพอเลยพี่น้องนี่ ด่างขนนกครับผม แต่มีคนย่างเข้าไปแล้วพี่น้องหรือว่ามีคนมาหา หรือมีคนมาหาพี่น้อง ไปหาลองย่างเข้าไปเบิ่งด้วยล่ะ นี่พี่น้องป้ามันเปลี่ยนไหม หรือว่ามีคนเข้ามาแล้วพี่น้อง แทบนี้นะสิว่ามีคนเล่นบอนด่างนะวะ เท่าที่ฮูมานะครับผม ก็มีแต่ผมนี่แหละครับ โอเคผมเราลอง ลองลองย่างแล้วเอาไปเบิ้งพี่หน่อย นะครับพี่น้อง มาข้างในพุ่นนะมีแต่ปลาบอนทั้งหมดครับผม มาโอเคผมเดี๋ยวเราไปหาบอนด่างกันครับผม โอเคครับผมตอนนี้เฮาเฮามาเฮาก็เริ่มเจอบอนด่างแล้วพี่น้อง เป็นสัญญาณที่ดีนะครับผมนี่ เห็นครับผมด่างขาวนะครับผมเนาะ ต้นนี้นะผมด่างขาวครับผม ผมมีสัญญาณที่ดีนะครับผมเนาะที่จะเจอบอนด่างนะครับผมเนาะ ไปเดี๋ยวเราเราลุยไปหาน้ำกันครับผม ปลาบอนสีหกจะน้อยพี่น้อง มันมีคนเข้ามานะพี่น้องหรือว่าเขาจะมาหาเสื้อบังพี่น้องบังลัน หาปลาหาหาปลาไหลพี่น้อง โอเคครับผม ตอนนี้เรามุดมาที่กลางป้ายปลาบอนนะครับผมเนาะ โอ้ นี่นะครับผม กลางปลาบอนครับผม เจอด้างพี่น้องนี่ โอ้เป็นด่างเต็มมาพี่น้อง โอ้นี่พี่น้องนี่ เป็นด่างเต็มมาครับผม ปลาบอนตอนนี้อยู่กลางป่าเลยครับผม กลางปลาบอนครับผมเนี่ย แต่ส่วนมากมันจะเป็นด่างแต้มพี่น้องด่างแต้มขาวครับผม นี่นี่นี่น้อง เห็นไหม นี่พี่น้องนี่ มันแต้มขาวมาพี่น้องนี่ มันแต้มยังไงสุดแล้วนี่ แต่แถวนี้มันมีเชื้อด่างครับผม มาเดี๋ยวเราค่อยๆหากันนะครับผมเนาะ แถบนี้พี่น้อง เพื่อว่าเจอนะผม โอ้นี่ด่างเขียวครับผมด่างเหลืองครับผมนี่ พี่น้อง แถบนี้ด่างเหลืองครับผม มา มาหากันครับผมเพื่อมันเจอนะครับผม โอเคผมตอนนี้เขาก็ได้ย่างออกมาแล้วพี่น้อง น้ำมันลึกเป็นบางมองนะพี่น้องเด้อ พี่น้อง พี่น้องเขาก็เจอด่างเหลืองพี่น้องนี่แถวนี้นะครับผม ปลาด่างเหลืองด่างขาวพี่น้องเต็มๆมาพี่น้อง โอเคผมเดี๋ยวเราจะไปหาไม้ไหมพี่น้องไปไปทางผมครับผมเนาะไป โอเคครับ ถ้าเราหาปลาทั่วหรอพี่น้องเพราะว่า มันลึกนะครับผมเนาะ มันเป็นมันเป็น ทางน้ำพี่น้อง มันก็สีลึกๆจังหน่อยนะครับผม โอเคผมเดี๋ยวเราจะข้ามฟังไป ไปฟังคนนู้นกันนะครับผม ไปไปกันครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ มาอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำนะครับนะครับผม ตอนนี้เราก็เจอด่างเหลืองครับผมนี่ ตัวนี้เลยนะครับผมนี่ด่างเหลืองครับผม ด่างเหลืองที่ปลายใบนะครับผมเนาะ มาหาลุ้นมันกัน แต่ว่าตัวนี้พี่น้องนี่เราเจอด่างขาวครับผม นี่นะครับผมนี่ ด่างขาวใหญ่มากครับผมนี่ นะครับผม เราเจอด่างขาวครับ นะครับผมเราต้องเจอต้นครับผมต้นที่มันด่างจัดๆแล้วครับผมเนาะ โอเคผม ยัดหากันต่อครับผม นี่นะครับผมปลาบ่อนกวางใหญ่ไพศาลครับผม ส่วนมากเขาจะเจอแต่ว่าด่างแต้มด่างขาวด่างเหลืองพี่น้อง เขาต้องหาที่ละใบที่ละใบพี่น้องเขาต้องละเอียดนะครับผมเนาะเพราะว่า บ่อนมันหนาแห้งนะครับผม แต่ว่ามันเขาได้ไปบางมองนะครับนะครับเพราะมีน้ำนะผมเนาะ มีน้ำขังแล้วก็ลึกครับผม โอเคผมเดี๋ยวเราจะไปป้าพลพี่น้องต่อปะ ไปกันต่อครับผม เดี๋ยวค่อยมาหาซ้ำมือหลังนะพี่น้องเนาะ ทางก็ลำบากนิดนึงครับผม นี่พี่น้องสมมติมันเจอแบบ ได้แบบเต็มๆมาพี่น้องเฮากับ ไม่เยอะเอาไปลุ้นมันเสียเวลานะครับผมเนาะ มาครับผมเราตามกันมาครับผม เราไปเบิ่งอีกฝั่งนึงครับผม ซึ่งเป็นป้าบ่อนชนิด อยู่ห้วยนะพี่น้องเกินป้าป้า เขาก็เอิ้นป้าบ่อนห้วยแล้วพี่น้องเนาะ เพราะมันอยู่ห้วยนะครับผม นี่นะครับผมโอ้เต็มเลย อันนี้ก็เป็นบ่อนอีกชนิดนึงนะครับผมนี่ บ่อนห้วยคือกันครับผม เต็มคนละชนิดกันนะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นใบมันสีกลม นี่นะครับผม โอ้เสียดายอยู่ข้างในพี่น้องนะ โอ้เมื่อยพี่น้อง หาบอนเพราะว่าเป็นเรื่องง่ายพี่น้อง หายากก็ยากเด้อครับเด้อ เฮ้อ มาครับผมเดี๋ยวเราย่างหากันต่อครับผม มาครับผม มาลุยหากันต่อครับผม ส่วนมากมีแต่ด่างน้อยพี่น้องด่างแบบเต็มๆมานะครับผม กระด้างขนนกครับผม หาบอนไปนำพี่น้องหาเบิ้งไข่มดแดงไปนำพี่น้องเพราะมีผสมหลายแห่ง แถวนี้นะครับผม ก็เลยว่าจะหาเบิ้งหางมดแดง อือนี่นี่พี่น้อง โอ้ด่าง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 พี่น้องนี่ โอ้นี่ด่างสุด พี่น้องนี่ เจอด่างอีกแล้วครับผม โอ้ แต่ใบต่อไป ด่างนิดเดียวครับผม โอ้ อาจจะมีสักต้นพี่น้องอาจจะได้เอากลับนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาย่างหากันไปเรื่อยๆนะครับผมนะ อืม มีบ่เนาะพี่น้องแถวนี้ บอนด่างครับผม หาบังดู มีบ่เนาะส่วนมากมีแต่ด่างขาวแต้มมาพี่น้อง เล็กๆน้อยๆมาดูหาบ้านนี่ อู้ เฮ้ยเจอด่างครับผม เออด่างด่างด่างนี่พี่น้องนี่ โอ้ ด่างสองใบเลยสามใบเลยพี่น้อง เห็นป่ะพี่น้องนี่ อันนี้กระด้างนะครับผมเนาะ เดี๋ยวเราทำการตัดใบครับผม โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้อันนี้กระด้างครับผมนี่ โอ้นี่พี่น้องกระด้างด่างครับผมนี่ ด่างครับผม โอ้ไปที่สามกระด้างครับผม โอ้ เดี๋ยวเอากราฟครับผมต้นนี้ ต้นนี้กระด้างครับผมนี่ บนด่างครับผมนี่ โอ้ โอ้ด่างทุกใบเลยว่ะ เฮ้ยด่างว่ะ ด่างครับผมนี่ โอ้ด่างด่างพี่น้องด่างสองต้นเลยครับผม หรือว่าสิเอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงรถแล้วบ้างพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ต้นนี้คักครับผมนี่ โอ้ด่างเหลืองครับผม เห็นไหมครับผมนี่ ด่างเหลืองครับผมนี่ เห็นไหมครับ ด่างเหลืองครับผม โอ้นี่ โอ้ด่างหลายแต่ว่านี่วะ อืมไข่หอย พี่น้อง โอ้ด่างทุกใบเลยครับผม อันนี้ก็อันนี้ก็ด่างครับผมเนาะแต่ด่างน้อยครับผม เอาละบัดนี้ แต่พอมาล้นครับผมเนาะ โอ้หานี่ครับผม โอ้นี่ก็ด่างขาวครับผมนี่ พี่น้อง อันนี้ด่างขาวครับผม โอ้เจอบอนด่างครับผม ดงบอนด่าง พี่น้อง ดงน้อยๆแต่ด่างหลายแต่ว่า โอ้นี่กระด้างครับผมนี่ โอ้นี่นี่กระด้างครับผมนี่ โอ้นี่กระด้างครับผม โอ้บอนด่างครับผมแถวนี้ อืม โอ้โอ้นี่กระด้างครับผมโอ้ด่างหลายผม โอ้ด่างหลายแต่ว่านี่มะ พี่น้องโอ้นี่โอ้ตัวนี้สวยแต่ว่า พี่น้อง อืมนี่ ด่างครับผม โอ้ แถวนี้บอนด่างครับผม โอ้นี่ด่างขาวครับผมนี่ เอาละพี่น้อง เรามีสิทธิ์ลุ้นแล้วครับผม แทบนี้เป็นเชื้อด่างกันหมดเลยครับผมโอ้นี่ก็ด่างหลายแต่ว่า อือ พี่น้องโอ้นี่ ตัวนี้ครับผมนี่ ตัวเล็กๆครับผม โอ้ก็ด่างหลายแต่ว่า อาจจะเอากลับครับผมหัวนี่ อาจจะเป็นสุดปลายไหล ของต้นนี้นะครับผม โอเคแล้วพี่น้องโอเคครับผมเดี๋ยวเรา สิกลับมาเอาตัวนี้นะครับผมเนาะนี่เนาะด่างหลายกับมูครับผม หาครับผมมาหาบอนด่างครับผม ตามที่เราย่างมาพี่น้องตรงนี้เนี่ยพี่น้องเนาะ เป็นด่างกันหมดเลยครับผม แต่ด่างมันบ่ค่อยหลายพี่น้องเดี๋ยวเราสิเลือกเอากลับนะครับพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องเห็นบ่นี่สมมติจะเป็นด่างพี่น้องนี่ เราต้องคัดเลือกพี่น้องเอาที่ว่าด่างสวยๆนะครับผมเนาะแต่ว่ามันเป็นปลาด่างแหละครับผม แต่เราต้องเลือกเอานะครับผมเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาหากันต่อครับผม ฟังพุ่นนะพี่น้องเนี่ย โอ้มีสิทธิ์ได้มีสิทธิ์ด่างหลายครับผม เพราะต้นนั้นมันด่างเหลืองหรอวะ ไปห้องย่างมาทั่วเลยพี่น้องตอนนี้ คุ้มแน่นอนครับผมมามาป่านี้พี่น้อง โอ้ โอ้นี่เห็นบ่นี่พี่น้องนี่ นี่พี่น้องนี่ด่างแต้มมาพี่น้องนี่ นี่พี่น้องนี่นะ นี่อีพี่น้องนี่ โอ้ยบ่นี่พี่น้อง ด่างสวยเลยนี่ ตัวยังด่างน้อยพี่น้องโอ้เป็นทั้งสองตัวเลยวะ เราต้องหาด่างจัดๆให้ได้พี่น้อง มาลุ้นไปน้ำกันครับผมว่าเราสิได้บ่พี่น้อง โอ้ตัวนี้ก็สวยอู้ตัวนี้ก็งามเถอะพะ ด่างขาวครับผมนี่ โอ้ โอ้ด่างทุกใบครับผม โอ้ใบนี้ก็ด่างครับผมนี่ นี่นะครับผม โอ้ก็เลยลุ้นครับผมตัวนี้ นี่พี่น้องเห็นบ่ ด่างทุกใบครับผม โอ้นี่ด่างเยอะเลยครับผมนี่ โอ้ เอาละพี่น้องตัวนี้อาจจะเอากลับครับผมนี่ ตัวนี้พี่น้องพุ่มนี้นะพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวเราวางเอาไว้นี้ก่อนเอาไว้นี้เอาไว้นี้ก็พี่น้องโอ้ย ดินพันครับผม โอ้เจอปลาด่างครับผม โชคดีครับผมนี่ ทางด่างเหลืองด่างขาวครับผมนี่เต็มเลยพี่น้อง อยู่ที่มันด่างน้อยด่างหลายนะครับผม นี่ หลายแห้งหลายแห้งพี่น้อง ปลาปลานี่ไหมสุดยอดเลยครับผม เดี๋ยวเรามาเอาได้เลยพี่น้องอู้นี่นี่พี่น้องนี่ นี่กระด้างนะครับผมนี่ ตัวใหญ่พี่น้อง ด่างเหลืองนะครับผม อู้ปลาด่างครับผม ปลาโชคดีครับผม มาเที่ยวนี้บ่เสีย คุ้มครับผมบ่มีเสีย บ่มีเสียแห้งทิ้งครับพี่ครับพี่น้อง แต่ว่าเราต้องหาให้มันดีๆพี่น้องถ้าเราอยากได้แบบ สวยๆนะครับเนาะ เพราะว่าแถบนี้เป็นปลาด่างมาเลยพี่น้องสีด่างนวลด่างลาย ก็อยู่ที่พันธุ์ของมันนะพี่น้องเนาะกรรมพันธุ์ นี่กระด้างครับผมนี่นี่พี่น้อง โอ้เมื่อยเลยพี่น้อง แดดก็ร้อนครับผม โอ้ บอนชนิดนี้ผมมีสิทธิ์ เจอบอนด้าครับผมบอนชนิดนี้ โอ้ มาเจอครึ่งใบเนี่ยป่ะแถวนี้ พี่น้อง โอ้โห โอ้บอนแถวนี้พี่น้องน่าลุ้นครับผม น่าลุ้นหาพี่น้อง ตอนนี้เจอแต่เชื้อด่างครับผม โอ้นะพี่น้องไม่ได้น้อยพี่น้องบอนนี่นี่ หาจากมือจะสิทั่วพี่น้องนี่ ฮะโอ้นี่มาพี่น้องเจอแล้วพี่น้องนี่ ตัวนี้ครับผมนี่อืม มีทางแต้มติดใบมาครับผม หาดีๆพี่น้องอาจเจอครับผม หาดีๆอาจเจอครับผมอู้นี่ด่างเหลือง มันบอกว่า อุ้ย โอ้นี่ด่างเขียวครับผม เห็นป่ะพี่น้อง นี่พี่น้องนี่เบื้องการมันพี่น้องนี่ นี่พี่น้อง เขียวยาวเลยพี่น้องเห็นป่ะนี่ นี่ด่างเขียวครับผม มันมอกมรกตบละด่างเขียว ฮะ โอ้นี่โอ้นี่กระด้างครับผม เห็นป่ะพี่น้องปลาบนด่างครับผมแถวนี้ ด่างเขียวพี่น้องเอากลับบ่ฮะอุ้ย ฮาร์ดพี่น้อง โอ้เสียดายเด้ เดี๋ยวเราลองเอาไปครับเอากลับลองเบิ่งครับผมตัวนี้เนาะ โอเคครับผมตัวนี้เราก็ย่างมาจากสุดทางแล้วพี่น้อง โอ้ หาบ่ทั่วแล้วพี่น้องเนาะปลาบ่อนนะครับผม ว่าขาอ่อนพี่น้อง มาที่พี่น้องแล้วเราจะแบบเก็บ ไปเก็บเอาบอนด่างเฮานะครับผมเนาะที่มันด่างนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไป ไปเลือกเอานะพี่น้องเนาะบ่อน ด่างพี่น้อง แล้วเราก็เอาไปลุ้นกันนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราสิไปกันครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาเอาบอนด่างที่เรา ฝาก เก็บไว้พี่น้องเนาะฝากไว้นะพี่น้องเนาะนี่ โอ้นี่ก็ด่างคักครับผม ตัวนี้แม่อู้ ด่างสวยอยู่ด้วยเหรอ มันพี่น้องด่างกระจายครับผม อาเซียกลับนำครับผมตัวนี้ พี่น้อง โอ้มีไหลผมนี่พี่น้องนี่ ตัวนี้มีไหลน้ำผม ตัวนี้นะครับผมนี่ เบิ่งความด่างของมันพี่น้อง ด่างกระจายพี่น้องด่างหลายสีครับผม เดี๋ยวเราไปลุ้นพี่น้องรอดรอดต่อไปพี่น้องเนาะ เพราะตรงนี้มันเป็นป้าด่างอยู่แล้วนะผมเนาะเดี๋ยวเรามาเลือกเอา ที่มันด่างจัดๆครับผม โอ้นี่ นี่ก็ด่างสวยครับผมนี่ เห็นไหมพี่น้องนี่ เห็นปะ ตัวนี้ก็สวยครับผม มาพี่น้องเราทำการ มาเลือกต้นด่างครับผม ตรงนี้เป็นป้าด่างนะผมเนาะ โอเคนะเดี๋ยวเราจะเอาต้นนี้ไปก่อนครับผม โอ้นี่ด่างสวยจริงอันนี้ เกิดมาจากต้นไหน เกิดมาจากต้นนี้ครับผม อ่าได้แล้วพี่น้อง หนึ่งต้นครับผมสวยๆครับผมต้นนี้ เอาไปลุ้นอันนี้ไปลุ้นกันนะครับผมเนาะโอเค เอาไปลุ้นกันครับผม ถ้ามันได้ก็เฮาก็เกิดกสิกลับมาเอาอีกนะครับผมเนาะตัวนี้เนาะ สองต้นครับผม นี่ไหมต้นนี้ก็ด่างสวยไหม เห็นบ่นี่ติดมาเลยพี่น้องนี่ ลงการผมนี่ เอาแบบใดปะลังเลได้นี่ นี่พี่น้องโอ้ บ่ทำการเสียเวลาผม เอาไปเลยผมเนาะนะเดี๋ยวเราขออนุญาตเอาบอนด้ากันก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันนะครับผมโอเคครับ